โอ้ มาแล้วมาแล้วพี่ร็อกพี่ร็อก เจ้าร็อก240โค้ดอาครับสวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับสวีดัสสวัสดี อยู่ที่อู่ชายใหญ่คือเก่าครับโอ้โห ใส่ตัว roll bar เสร็จแล้วครับ roll bar เขาเรียกว่าเป็ก เป็กวิ่งอ้อยไอ้ตัวนั้นทำไมมันตั้งโคโดใช่ปะ นั่นนะโอ้โอ้ ตกใจหมดเลย โอ้นึกว่าพี่แก้วครับ ว่าจะขยับไม่ได้ไหม เอาตัวนั้นทำไมตั้งอ่ะ มันไม่ลงเหรอ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนิดนึง เดินหน้าไปเอง
เดินหน้าไป โอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนยางหน้าก่อนครับ จะได้เอาไปที่อู่ช่างต่อ ไปเดินระบบไฟกันหน่อยครับ มาแล้วครับยางครับ ครับผม ขับโดยพ่อใส่มาแล้วข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งต้องถอดเอาฝั่งนู้น
ฝั่งไหนฝั่งขวา
ครับฝั่งขวาผมจะเอาไปเปลี่ยนที่ร้านยางมาให้ ตอนแรกก็ว่าจะใส่มาสองแหละ
กระทะมันนี่
แต่กระทะมันไม่อันนี้มันแคบ ก็เลยต้องเอาตัวนั้นแหละถอดเอาในรถไป เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้
ไม่โหซื้อที่ให้ลง
ฮะ มีไหม
โอ้มีอยู่10น็อตด้วยนะ
ใช่มีแต่10น็อต
แต่ก็มีนะ
เสียงอะไรวะ เสียงอะไร
โอ้อย่างใหญ่ซะละ
ฮะ เปลี่ยนอาเนาะ ยางอะไรนี่ ไทยแลนด์ด้วยนี่
ไทยแลนด์เหรอ
ไทยแลนด์ เหมือนยางจีนเนาะเห็นไหม เหมือนไหม
ครับ
ไหน มีไหม ไหนวะ นี่เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ตรงไหนอะ Made in โน่นี่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไทยแลนด์ กูดไร กูดไร โอ้ จัดไปครับ งานนี้พร้อมแบกพร้อมแบก <laughs> มันคือหลัวแรงเนี่ย โว้ แรง <laughs> อย่างแรงอ่ะ
เฮ้ยน็อตหลวมด้วยว่ะเนี่ย
เออ อุ้ย มันหลวมเลย นี่ ไม่ต้องออกแรงอ่ะไม่ต้องออกแรงอ่ะ
โอ้ไม่มันเลย
โอ้
เสร็จแล้ว
สูงกว่ากันใช่ไหม
โอ้นี่ยางหัดทอง
แล้วมันเท่ากันนี่ ฮะ
สูงวะสูงวะ สูงกว่าไม่เยอะหรอก
เจอครับเจอ 11R เข้าไปครับนี่เป็นยังไง ไม่แกะกล่องครับ โอ้โหหล่อเลยทีนี้
ขึ้นขึ้นไหม ขึ้นขึ้นขึ้น
ต้องขึ้นอีกสูงกว่า
เติมเติมไอ้ปอง
โอ้ยสูงกว่าเติบอยู่ได้ล่ะ โอเค เอ้าทำไมมันแบะอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้ยิงเลยครับ
<laughs> เฮ้ย
ใจร้อนเสียก็ใจร้อน
เราก็ตกใจเลยด้วย เฮ้ยทำไมมันแบะอย่างเงี้ย
ใส่ไหมใส่ฝาป้องไหม
ใส่ใส่ใส่
ใส่นะ
ใส่เลย
ไม่รู้สิ ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวผมจะดูว่ามันแบะไหมปกติยางนั้นมันแบะเนาะ มันแบะข้างหนึ่งเนาะ
แม่เรา
มันใช่ฝั่งนี้แหละแบะหรือมันเป็นกับฝั่งนู้นเรเดียนฝั่งนี้ยางพันมันต่ำกว่ากันหรือเปล่า เกี่ยวไหม
ก็แบะมันก็อยู่ที่โฟมาแล้วแหละ
เดี๋ยวต้องลองดู
ตัวไหมเหรอ
<coughs> นู่นนู่นนั่นอยู่ใต้ล้อ มาดูว่ามันจะแบะไหม เพราะตอนแรกมันเป็นยางพันใส่ฝั่งนี้ฝั่งขวาเป็นเรเดียนครับ อู้ โธ่ ลมแรงมากเลยอ่ะ
พูดได้เนาะ
โอ้สนิมออกอ่ะ โอ้ สนิมออก เอา วางดูดิ
ทำไงอะ
อันนี้กระทะเหมือนกันไหม เหมือนนะ
เรเดียน
กลม เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้น
อันนั้นรูอันนั้นรูกลมเหรอ
ใช่
กลมก็เหมือน
เหมือนกัน อ๋อเหมือนกันนะ
ไม่ออก
ผมว่าเหมือนมันจะเบะเบะหน่อยหนึ่งนะเนี่ย เบะหรือเปล่าวะ เนี่ยทุกคนดูอะ เบะไหม
อาจจะหลายสัปดาห์แล้ว โอ้หลายปีเลยนะ
นี่
นี่แน่ นั่นแน่
เออ
นี่แน่นี่แน่โอ้โหสนิมนี่หว่า
ไอสโตน
ไหนอ่ะ เอาอย่างนี้เหรอ
บนนี้แน่นอยู่ โอ้ อันนี้มันใช้ลมใหญ่เลยเหรอ ว่าแต่มันแรงแหละ
เอาไปขึ้นรถ
เอาขึ้นรถเลย
ขึ้นรถไปเปลี่ยนยางหน่อย
มันจะเบะหน่อยหนึ่ง พอมาไหม
โอ้แล้วก็ทำที่ไหนมามันไม่มีลูกปืนเลยเสียเนี่ย
ฮะ
ลูกปืนมันไม่มีแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แค่ลูกปืนโคม้ามีที่ไหนหรอ
เหรอ
เนี่ย
ไหน
ลูกปืนมันแตกหมดแล้วเนี่ย ดูข้างบนหายโล่งเลย
ข้างบนไม่มีเลย
ลูกปืนเนี่ยมันแตกแล้วคานลงหมดแล้ว
ไหน
นี่มาตรงนี้ครับคนมองเห็น
ใช่ไหม
เนี่ย
เออ แนบฝั่งนี้หักสองตัวอีก
นี่
เปลี่ยนด่วน แล้วก็ลูกปืนคอม้าไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
ฝั่งนู้นครับ คอม้า อันนี้รวมไหม อันนี้เขาเรียกอะไรคันชักเหรอ
คัน
คันชัก
ส่ง
คันทรง รวมไหม คันชัก ตัวนี้
คันชักหรือคันส่ง
คันชัก คันชักหรือคันส่งวะ
คันส่งตัวนี้คันชักข้างหลังนี่มั้งใช่ไหม
เหรอ
ไม่ <laughs> รู้ผมเรียกคันส่งแล้วเจอ
ไม่รู้ดิ
เมื่อคืนไม่มีเลยฝั่งนู้น
ไม่มีลูกปืนมันลองแหวนเอาป่ะ
ใช่เป็นแหวน
ใช่ไหม
แล้วเขาจะทำยังไงก็ลองแหวนแล้ว ไม่อาจจะเป็นลูกปืน
ฮะ
นั่นแหละแต่ปลอกมันหลุดออกไปหมดแล้วครับตอนนี้มันก็เลยนั่ง
บอก
มันมีแหวนอยู่ไงลูกปืน
อ๋อ ต้องเช็คครับ ตอนนี้ต้องเช็คฝั่งนี้ครับ ไปเดี๋ยวผมเอายางไปเปลี่ยนก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ